โดยทางโรงเรียนขอกล่าวต้อนรับท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ที่ได้ให้เกียรติมาร่วมงาน ฉลองนักเรียนพระราชทานประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จะได้ให้ขอ เปิดวิดีทัศน์นะครับ แนะนำ นักเรียนรางวัลนักเรียนพระราชทานที่โรงเรียนวชิรวิทย์ได้รับ และอีกหนึ่งรางวัลเป็นรางวัล โรงเรียนพระราชทานนะครับ ใน ระดับ ปฐมวัยนะครับ
คุณ
ขอเชิญทุกท่านรับชม
ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่มีต่อเยาวชนไทย นับตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก ษา สองพันห้าร้อยห้าสิบ เด็กชายสุริยวิทย์ เชษฐ์เมธินี นักเรียนรางวัลพระราชทาน ระดับมัธยมก่อนประถมศึกษา และปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เด็กหญิงจุติมาพร วัสวานนท์ นักเรียนรางวัลพระราชทาน ระดับประถมศึกษา ผลงานและความดี สมศักดิ์ศรีรางวัลพระราชทาน โรงเรียนวชิรวิทย์
ขอเสียงปรบมือเพื่อเป็นเกียรติแก่รางวัลนักเรียนพระราชทาน ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้าด้วยครับ ลำดับต่อไป เด็กหญิงจุฑาพร วัสวานนท์จะได้อัญเชิญรางวัลพระราชทานประจำปี สองพัน ห้าร้อยห้าสิบห้า ตั้งประดับณบริเวณ หน้าพระบรมฉายาลักษณ์ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชครับ
สาม หมู่สอง ตำบลแม่สา อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ บิดา นายณัฐพงษ์ วัสวานนท์ อาชีพค้าขาย มารดา นางกัญญมาศ วัสวานนท์ อาชีพค้าขาย พฤติกรรมและกิจกรรม ผลงานดีเด่นของนักเรียน เป็นนักเรียนที่มีความประพฤติดี มีผลการเรียนดี มีทักษะพื้นฐาน ตามระดับการศึกษา สนใจใฝ่รู้ กล้าคิด กล้าทำ กล้าแสดงออก
นี้หนูรู้สึกเป็นเกียรติและดีใจอย่างยิ่งนะคะ
ส่งผลให้ได้รับการคัดเลือกเป็นตัวแทนระดับประเทศ
ที่ทางโรงเรียนวชิรวิทย์ฝ่ายประถม ได้จัดพิธีต้อนรับนักเรียนรางวัลพระราชทานให้กับหนูในครั้งนี้ค่ะ ในโอกาสนี้หนูก็ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์กุลวดีเกตชัยยากร ผู้อำนวยการโรงเรียนวชิรวิทย์ฝ่ายประถม ท่านผู้บริหาร คณะครูที่เกี่ยวข้องทุกท่าน คณะกรรมการประเมินนักเรียนรางวัลพระราชทาน คุณพ่อ คุณแม่ เพื่อนๆและน้องๆ ตลอดจนแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ที่ได้ส่งเสริมสนับสนุนหนู และให้กำลังใจหนูมาโดยตลอด
เด็กหญิงจุติมาพร วัสวานนท์จะได้นำดอกมะลินะครับไปกราบคุณพ่อคุณแม่และคุณครูนะครับ ที่ได้ให้การสนับสนุน รวมถึงท่านผู้อำนวยการโรงเรียนด้วยนะครับ
และท่านสุดท้ายนะคะที่เป็นแรงผลักดันให้เด็กหญิงจุติมาพรในวันนี้ คือคุณครูประจำชั้น เด็กหญิงจุติมาพร ที่ได้ศึกษาอยู่ประถมศึกษาปีที่หกทับหนึ่งคืออาจารย์วสวัสดิ์วรวงศ์ค่ะ
ใหม่ ในนามของผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเขตหนึ่งซึ่งวันนี้ท่านติดราชการประชุมที่กรุงเทพมหานครไม่สามารถจะมาร่วมงานได้นะครับ ก็ได้มอบหมายให้กับผมมาปฏิบัติหน้าที่แทนครับ ก็ขอให้โรงเรียนรักษาคุณงามความดี ความเจริญนี้ไว้ และมุ่งมั่นที่จะพัฒนาโรงเรียนให้ดีๆให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป แล้วก็ขอแสดงความยินดีกับคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็น้องจุติมาพร ซึ่งอยู่หมู่บ้านเดียวกันครับ หมู่สองตำบลแม่สา ครับ ซึ่งเป็นเด็กที่ทั้งคุณพ่อคุณแม่ครอบครัวแล้วก็โรงเรียนมีความภาคภูมิใจนะครับ แล้วก็ขอให้ลูกได้ภาคภูมิใจในวันนี้นะลูกนะที่ได้รับรางวัลพระราชทาน ซึ่งถือว่าเป็นรางวัลที่สูงสุด เป็นเกียรติยศที่สูงยิ่งนะครับสำหรับเรานักเรียนที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่านทรงพระราชทานให้ ก็ขอให้ลูกรักษาคุณงามความดีนี้ไว้ตลอดไป และลูกจะได้ประสบกับความเจริญรุ่งเรืองในอนาคตต่อไป ขอบคุณครับ
ขอกราบเรียนเชิญคุณพ่อคุณแม่นะคะ ถ่ายภาพร่วมกันด้วยค่ะ คุณพ่อเป็นช่างภาพนะคะ
ที่โรงเรียนรู้สึกปลาบปลื้มใจอบอุ่นใจนะคะที่ทุกท่านได้ให้ความร่วมมือแล้วก็คิดว่ารางวัลนี้ยังจะเป็นรางวัลที่วชิรวิทย์ยังมุ่งมั่นแล้วก็ให้ความสำคัญนโยบายของโรงเรียนและในที่นี้จะมีชมรมผู้ปกครองโรงเรียนวชิรวิทย์ที่ให้การสนับสนุนมาโดยตลอดเรายังมีความหวังสำหรับเด็กๆอีกหลายๆคนที่เราได้วางแผนนะคะให้รองรับในเรื่องของการเข้ารับการประเมินนักเรียนรางวัลพระราชทาน
ศึกษาชั้นปีที่หนึ่ง ชั้นปีที่สอง และชั้นปีที่สามนะคะ มูลค่าทั้งหมด แปดหมื่นสี่พัน บาทค่ะ
จุติมาพรวัสวานนท์จะ ได้มอบของที่ระลึกนะครับให้กับ ผู้ที่ให้ได้รับการสนับสนุนนะครับในการเข้ารับการประเมินนักเรียนพระราชทานนะครับ ท่านแรกนะครับ
เรื่อยมาค่ะ
และอีกท่านหนึ่งนะครับ มองกล้องด้วยครับสบาย ตัวแทนของคุณสมศักดิ์นะครับ โดย คุณ อธิเบศนะครับ รูปนี้ จะนำลงเว็บไซต์ของโรงเรียนด้วยนะครับพร้อมกับ Facebook ของโรงเรียนหากท่านไหนอยากให้ส่งถึงตัวเลยเต็มเสียงเลยนะครับ